สวัสดีค่ะ พบกับอภิสรานะคะ เหลาเจษฎาค่ะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับรายการ Hua Seng Heng News Update นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาดูราคาทองคำค่ะ ซึ่งราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้นะคะ ก็ในช่วงเช้าค่ะ จะมีแรงเทขายออกมาเล็กน้อยค่ะ แต่อย่างไรราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด สัปดาห์ค่ะ เนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนมาจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ อ่อนค่าเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วค่ะ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐก็อยู่ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือน ซึ่งสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยก่อนหน้านี้สหรัฐและรัสเซียต่างขับไล่ทูตของอีกฝ่ายออกนอกประเทศ เพื่อตอบโต้การกระทำระหว่างกัน ในขณะที่วันนี้รัสเซียก็ตอบโต้ขับทูตสาธารณรัฐเช็กเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ คนออกนอกประเทศ โดยเผยว่ารัฐบาลสาธารณรัฐเช็กใช้ข้ออ้างที่ไม่มีมูลความเป็นจริง เพื่อทำการต่อต้านรัสเซียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อเอาใจสหรัฐ การกระทำดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นภายหลังที่สาธารณรัฐเช็กประกาศขับเจ้าหน้าที่สถานทูตรัสเซีย สิบแปด คนออกจากสถานทูตรัสเซีย โดยใช้เหตุผลกล่าวหาว่าเป็นสมาชิกหน่วยสืบราชการลับของรัสเซียที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดคลังยุทธภัณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน สองคน นอกจากนี้นะคะยังคงต้องติดตามความคืบหน้าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มพุ่งสูงในหลายประเทศ ส่งผลให้ ดับเบิลยู เอช โอ ออกมาเตือนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วโลกต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งทำให้อัตราการติดเชื้อใกล้แตะระดับสูงสุด และบางประเทศที่ก่อนหน้านี้พยายามป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อกลับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด อย่างเช่นประเทศปาปัวนิวกินี ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้น หากว่าราคาทองคำสามารถปรับขึ้นทะลุแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญไปได้ จะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับขึ้นต่อไปยังแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ โดยราคาทองคำมีแนวรับระยะสั้นที่สามารถเข้าซื้อได้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ ในขณะที่ค่าเงินบาทระยะสั้นเริ่มกลับมามีแนวโน้มอ่อนค่า หลังจากที่ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าจากสัปดาห์ก่อน เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐกดดันดอลลาร์อ่อนค่า ซึ่งการอ่อนค่าของค่าเงินบาทจะช่วยหนุนทองคำในประเทศ โดยมีแนวรับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท และแนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วนะคะ สามารถติดตามรายการ Hua Seng Heng News Update ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ